อ้าวทีนี้ผู้คำวอดเกี่ยวกับวัด จะดูที่ว่าจำเจดีย์ได้กี่อัน
แต่จำไม่ค่อยได้หรอกเพราะว่า
จำเจดีย์ได้กี่องค์อ้าวหนึ่ง
เขาไปหลายที่แล้ว
อ้าวอันที่หนึ่ง
แต่อันเนี้ยพระธาตุวายูไปมา5 ครั้งแล้ว
อ้าวองค์ที่หนึ่งไป องค์ที่สอง
แต่อันนี้พระธาตุเสด็จลำปางเนี่ย
อ้าวอันนี้องค์ที่สอง
อันนี้ก็ไปมาแล้วแต่พระธาตุอันนี้คล้ายๆกับพระธาตุหลวงปู่สวง
อ้าว
ที่ศรีสะเกษแต่อันนี้เป็นพระธาตุของอยู่นครสวรรค์
อ้าว อ้าวอันหนึ่ง
คล้ายกันแต่อันนี้พระธาตุดอยสุเทพก็ไปมาแล้ว
อ้าว
พระธาตุป่าช้าไอ้ลำพูนเนี่ยผ่านไปเฉยๆไม่ได้เข้า
อืม
แต่พระธาตุอันเนี้ยยังไม่เคยไปต้องแสวงหาให้ได้เลย อันเนี้ย
อืม
นี่ด้วย แสวงหาให้ได้เลย
อืม
พวกเนี้ย แต่ที่จำได้ก็คือเป็น หลายๆที่แล้ว
เอา เอาอันไหนจำได้
อันนี้พระธาตุ
อธิบาย
มงคลคีรีเนี่ย แพร่แต่น่านเนี่ยยังไม่ได้ไป
อ้าว
พระธาตุที่ว่าเป็นอันนี้พระธาตุ มีแล้วเดี๋ยวก็มีพระธาตุอันนี้เชียงราย
เชียงราย
อันนี้เชียงราย
ต่อ
และอันนี้เป็นพระธาตุ อะไรนะนึกไม่ออก เนี่ย อะไรวะแม่
ธาตุพนม
นึกไม่ออกแม่พระธาตุพนมแม่ทำเป็นไอ้นี่ไม่ได้ไอ้ที่ว่าไปอะไรอ่ะ
อ้าวไป
แต่อันนี้พระธาตุลำปางพระธาตุลำปางเนี่ย
อ้าวท่าลำปาง
สุดยอด
อ้าว
น่าศรัทธาและน่ากลัว
อ้าว
ไม่ใช่น่ากลัวแบบนั้นคือน่ากลัวคือความศักดิ์สิทธิ์ของท่านนะ แต่อันนี้ไม่ต้องให้บอกหรอกอันเนี้ย
อ้าว
ประเทศพม่าคืออะไรนะพระธาตุกินอะไรนี่แหละ
อืมอ้าวไป
แต่จำไม่ได้แล้วจำไม่แม่นพระธาตุลำพูนอันเนี้ยคือจะจำได้คือพระธาตุลำพูนนั่นแหละคือเกี่ยวกับพวกพระพุทธเจ้าเนี่ย
อืม
อะไร ไปมาเยอะแล้ว แก่แล้วสมองจำไม่ค่อยได้
อ้าว
แต่อันนี้ก็จำไม่ได้แล้วเคยไปอยู่แต่อันนี้ยัง อันนี้สรรหาจะไปอยู่แต่ตังค์ไม่พอเดี๋ยวหางบก่อน แต่อันนี้พระธาตุไทร ธาตุไทรใหญ่
อันนี้ใส่
พระธาตุเจ้าพ่อไทรใหญ่
ทั้งหมดกี่อันทั้งนับดิ
1 2 3จะทั้งหมดเนี่ยน่าจะไม่เคยไปอยู่มาสัก3 ภาพ 4 ภาพ
โอเค
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 5 6 7 18
18 ภาพจำได้15
18 ภาพ ประมาณ15 14 15
อืม
เยอะไงมันเยอะเกินไป
มองไม่เห็นตัวหนังสือนะไม่ได้อ่านตัวหนังสือนะเดาเอา
ใช่ ไม่ยังไม่เห็นแล้วไม่เห็นแล้วแค่เดาเอา
เอ้ยเห็นภาพจำภาพ
แต่ก็เห็นบ้างไม่เห็นบ้างแหละเดี๋ยวจะหาว่าคุย
อืม <laughs>